อ่ะพี่น้องพอดีวิญญามาเวีอัานอ่ะเอาคนโดยสั้นลงมาดิพอดีวิญญาณไก่มามันต้นของงานมันต้นนี่ดิพันธ์เจ็ดร้อยห้าสิบกิบว่าไร่แถวมันต้นนะ ตายแถนได้ว่าอ๋าสบายดีพี่น้องโอ้พี่น้องมาพอดีใกล้มาอันน่าโรงงานมันต้นเป็นโรงงานน้ำมันต้นอันน่าบ้านน้ำทรง เมืองปากไล่แคว่งสัญบุรีก็ะจะซื้อมันอยู่มือนี้ราคาตัวน,นี้ห <1, 700. S 2> นึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบกรีดมือนี้วันที่สามเดือนสองปีสองพันสองซี่ได้พี่น่อง